สวัสดีครับ ผมคนนี้อีซูซุนะครับ วันนี้มีรถหล่อๆเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Cab 4 1.9 LDA ครับ แต่งจัดทรงที่ร้านน้ากมลครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เห็นหล่อๆอย่างนี้เนี่ย แปลงหน้า MU-X จัดมาแล้วนะครับลำนี้นะครับ ที่คลอง 6 ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทรงหล่อๆอย่างนี้มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากด้านหน้านะครับที่เห็นเนี่ยฮะเดี๋ยวพาไปชมครับ ด้านหน้าเลยครับกับ Cab 4 LDA ลำนี้ครับ แปลงหน้า MU-X หล่อๆครับ จัดทรงอย่างนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ย ที่น้ากมลการยางครับ จัดให้นะครับ แล้วก็ฝา คาร์บอนตัวนี้ก็เป็นทรง A ของน้าครับ เงาฉ่ำๆอยากได้แบบนี้ทักเลยครับ ล้อยางที่มาใส่นะครับ กับโอ้โหแปลงหน้ามิวหล่อๆลำนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าเป็นงานเลนโซ่หมดเลยครับ ทั้งล้อยางนะครับ ล้อเนี่ยเป็น D1SF ครับ แทบจะเป็นตัวท็อปสุดของร้านน้าเลยนะครับ 5 รูครับ ตัวนี้เนี่ยใช้การแปลงดุมนะครับเพราะลูกค้าบอกอยากเน้นไม่ล้นนะครับ ทรงเนี้ยหล่อๆเลยครับโหลดลงไปเนี่ย1นิ้วด้วยกันนะครับ แล้วก็ยางที่ใส่มาเนี่ยสเปคเนี่ยก็คือ 255 50 นะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบนุ่มๆครับ จัดทรงนี้เลยครับ ส่วนล้อด้านหลังนะครับ จัดทรงลงไปเนี่ย3นิ้วด้วยกัน ใช้วิธีใส่กล่องนะครับ แล้วก็ดัดแหนบนะครับ งานน้าเนี่ยก็ถ้าจัด ด้านหน้า 1 นิ้วนะครับ ด้านหลัง 3 นิ้วแล้วเนี่ยรถทรงเนี่ยก็จะแบบขนานกันพอดี ทรงเนี่ยเหมือนกับรถตัวสูงเลยนะครับ ที่ทำย้ายแคะนะครับ ทรงนี้เพราะว่ายางด้านหลังก็คือ 255 50 นะครับ ล้อเงาๆของ D1SF ครับ MU-X ลำนี้ไม่ใช่ครับ Cab 4 1.9 LDA แปลงหน้ามิวหล่อๆลำนี้ครับ ลูกค้าเลือกใช้ฟิล์มเซรามิกนะครับ เป็นเบอร์ 60 นะครับ รอบคันทั้งบานหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ Cab 4 1.9 LDA ลำนี้ครับ แปลงหน้า MU-X หล่อๆนะครับ จัดมานะครับทรงนี้นะครับ ถ้า มี FC ท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับก็ทัก inbox มาได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 085-397-1551 นะครับ ผมคุณนิงนะครับ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ นำรถไปแต่งอย่างนี้นะฮะที่ร้านนากมลนะครับจัดทรงหล่อๆมาให้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดก็ชอบแบบไหนก็ ทักบอกมาได้เลยนะครับ แล้วไว้มีรถหล่อๆลำหน้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวผม จัดมาให้ชมกันอีก ไว้เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ